เปิดร้านกาแฟด้วยหม้อต้มเล็กๆ น้องถึกทน ดูแลง่าย แต่ทำให้อร่อยโคตรยาก แต่ถ้าเข้าใจก็ง่ายนิดเดียว เฮียทำสรุปสูตรไว้ให้ ดูตามคลิปนี้ได้เลย สเต็ปแรก ชั่งเมล็ดกาแฟ มีเรื่องจะเมาท์ เราไปเจอเมล็ดกาแฟตัวใหม่มา น้องชงกับโมก้าพอตโคตรอร่อย จะเป็นอาราบิก้าจากน่าน เบลนด์บราซิล ปริมาณกาแฟที่เฮียใช้ 18 กรัม บดกาแฟเบอร์ 1 ความละเอียดเดียวกับเครื่องชงเลย จะสังเกตเฮียจะบดกาแฟแบบละเอียดมาก เพราะอยากให้ความหอมความเข้มข้นใกล้เคียงกับเครื่องชง หม้อกาแฟที่เฮียใช้เป็นของอิตาลีขนาด 3 คัพ ใส่ครอบถ้วยช่วยให้ใส่ผงกาแฟโดยง่าย เกลี่ยให้ผงกาแฟร่วนซุย แรงดันจะได้ไหลผ่านได้ทั่วถึง เคาะถ้วยชงให้กาแฟด้านล่างเซ็ตตัว ปาดหน้ากาแฟให้เรียบเสมอขอบตามสูตร เติมน้ำร้อนที่ฐานหม้อ 150 ml ใส่แผ่นกรองช่วยกันตะกอนและเพิ่มแรงดัน ตรงนี้เคล็ดลับสำคัญ ถ้าอยากชงโมก้าพอตให้อร่อย ต้องปิดหม้อให้แน่น สังเกตมือเฮียจับลักษณะนี้ ถ้าปิดหม้อได้แน่น แรงดันจะขึ้นเร็ว อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญ เติมน้ำเย็น 10 ml ที่ส่วนบนของหม้อ จะช่วยลดความขมและกลิ่นไหม้ของกาแฟ สังเกตนะ จังหวะที่น้ำกาแฟไหลขึ้นมา จะโดนน้ำที่เราใส่ ไม่โดนหม้อร้อนๆ ทำให้กลิ่นหอมคาราเมลของกาแฟน่านชัดขึ้น ตามด้วยกลิ่นเนยถั่วของกาแฟบราซิล สายพันธุ์เซราโดแบบเต็มๆ จังหวะนี้วางแก้วตวงบนตาชั่ง กดน้ำหนักให้เป็นศูนย์ แล้วรินส่วนหัวที่ดีของกาแฟมาใช้ 90 ml ตรงนี้สำคัญ ต้องรินกาแฟออกมาเลย อย่าปล่อยให้กาแฟขึ้นจนเต็ม เพราะมันจะขมไหม้ เมื่อได้น้ำกาแฟที่ต้องการก็หยุด แล้วสังเกตเฮียจะต้มน้ำกาแฟช่วงท้ายให้ดู น้ำกาแฟจะมีความใส มีแต่รสชาติขมไหม้ ตรงนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชงไม่อร่อย คราวนี้ก็มาเตรียมเครื่องปรุง แก้วนี้เป็นสูตร 20 ออนซ์ น้ำกาแฟ 90 หวานกลาง นมข้นหวาน 30 ครีมเหลว 40 ตบท้ายด้วยนมสดหอมๆ 30 ข้อดีของโมก้าพอตคือชงกาแฟเย็นแก้วใหญ่สไตล์ไทย ได้รสชาติเข้มข้นถึงใจ ยิ่งใช้สูตรนี้ยิ่งหอม แทบไม่มีกลิ่นไหม้ แล้วก็ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า จังหวะนี้ถ้ามีคนเดินผ่าน บอกเลย โอ้เธอ หอมฟุ้ง แก้วนี้เป็นแก้วที่ 10 ของวันนี้ เฮียลองทำแล้วปรับสัดส่วนไว้ให้ ตั้งใจให้รสชาติที่ได้ใกล้เคียงกับเครื่องใหญ่มากที่สุด ลองชิมจากลิ้นบ้านๆแบบเรา แล้วเฮียก็สังเกตลูกค้า ส่วนใหญ่ชอบกันมาก แล้วกลับมาซื้อซ้ำ อยากให้ลองนะ เม็ดตัวนี้ใช้กับเครื่องเล็กหรือโมก้าพอต อร่อยจริงๆ หรือถ้าน้องๆอยากเปิดร้านกาแฟ สนใจสูตรแฟรนไชส์ร้านเฮีย ก็สอบถามได้ที่ Facebook Number 36 เมล็ดกาแฟ ใบชาก็มีนะ ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ